จิ้มจิ้มจิ้มแล้ว
โอ้ยหูแข็งมาก คอมเมนต์กันว่าลอยกระทงนะครับ เพื่อเป็นการสุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ พิมพ์กันมาเยอะๆเลย ลอยกระทง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
ขันติ
ตินะครับ one two three มา
ว้าว
โอ้ ทำไมหนาวมันแหลมอย่างเงี้ย โอ้
กินได้เค้ก
โห
อร่อยนะ
โอ้โห
เค้กน่ากินมากคนสวยมาก
ไม่อยากให้กินกินไว้ลง
แม่กินแล้ว
โอ้ โห ทุกคน
ลูกเป็นไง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  จิ้มจิ้มจิ้มแล้วบอกแล้วว่ากินไม่ได้กินไม่ได้
เล่นปอของจริงห้ามกินเด็ดขาดอันตรายนะครับโอ้ย โอ้ โหสวยมากกระทงสวยมากแม่
ของแม่ก็สวยเหมือนของลูกเลย
โอ้โห สวยมากนี่ครับแล้วเพ็ญเดือน12น้ำขนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วแม่ไฟดับอ่ะ แม่มันหอมอ่ะ
กินได้ไงล่ะลูก
ช็อกโกแลต
ของจริงแบบนี้กินไม่ได้นะจ๊ะ
โอ้ ว้าว
โอ้กินไม่ได้นะลูกกินไม่ได้กินไม่ได้
มันเป็นเค้กมาก
แม่กินมั่ง
แม่ของจริงกินไม่ได้
เฮ้เฮ้เฮ้ เป่าไม่ได้นะลูกเป่าไม่ได้ เป่าของแม่
คุณในคลิปเนี้ยว้าว ว้าว
ไม่ยอม ขันติกินได้แม่ก็ต้องกินได้
ไม่ได้แม่ ไม่มาใบตองกินไม่ได้ ตัดเลยโอ้โหแข็งมากนี่ ว้าว เค้กกระทงครับเหมือนจริงมาก ข้างบนก็กินได้นะ
น่ากินจังเลยอร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
ขันติกินไม่แบ่งแม่เลย แม่พากินมั่ง
แม่มันกินไม่ได้
ของจริงกินไม่ได้นะ
นาชูเซ ป้า เฮ้ย
ติมาให้แม่ล้างจานไงเนี่ยลูก
นั่นน่ะดีแม่เฮ้ยฟองน้ำล้างจานน่ะแม่เขาให้เราเหรอเฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงลูกเป็นไง เหมือน
เค้ก
เค้กหอม
with bubble สีเหลือง
ไม่ยอม อะไรก็ให้แม่ล้างจานล้างชาม
เหนียวมาก เฮ้ยเท่อะ เฮ้ยสนุกอ่ะ
แล้วแม่ล่ะ ดูดิแม่ต้องมาล้างจานเนี่ย อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก ของจริงกินไม่ได้นะ
ป้า แม่นี่แบบพอดีเลยเป่ากับน้องเปื้อนเลยครับ
มันนิ่มงั้นแม่ลองกินเลยนะ
แม่ แม่
ทุกคนมันเป็นเค้ก
ว้าว
ปากแม่นี่
ป้าค่ะน้ำเดี๋ยวน้องตายเอาไปปล่อยก่อน ฉันจะได้กินไหมเนี่ยคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์วันละ วันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมคอมเมนต์ Loy Kratong กันมาเยอะๆนะครับแล้วก็
กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะสุขสันต์วันลอยกระทงครอบครัว
โอ๊ย